ได้เลยได้เลยได้เลย ตัดสินใจได้เลยตัดสินใจได้เลย โอเค
เดี๋ยวอาจารย์ต้องขึ้นตั้งปากขึ้นมา ไปบีบหมดแล้วนะ
น้ำหมดเหรอ น้ำไม่มี
นี่ไงเต็มเลยอาจารย์นะ
ไม่มีน้ำเหรอ
ให้นับแต่ข้างล่างไปสิ
แล้วข้างบนน้ำที่เคยมีไว้ตอนปฏิบัติไปไหนหมดอ่ะ
น่าจะลงไว้ข้างล่าง แจกทีเดียวแจกทีเดียวไงอาจารย์
อาจารย์เดินไปดูอาหารนะครับ
ก็ประชาสัมพันธ์บ่อยๆครับบ่อยๆครับเรื่องการรักษาความสะอาดนะครับบ่อยๆนะครับขอบคุณทีมงานนะครับทีมงานถุงดำ นะครับทีมงานถุงดำที่ถือถุงดำกันแบบโอ้โห นะครับรอรับถังขยะรอรับขยะจากมือท่านนะครับก็ยอมรับนะครับ ก็ขออีกอย่างเลยนะครับสวัสดีครับอย่านำอาหารหรือเครื่องดื่มใดๆนะครับขึ้นไปบน ข้างบนนะครับข้างบนห้ามนำขึ้นไปนะครับ ทางทีมงานขอร้องมานะครับเราต้องขอบคุณนะครับคุณว่าทีมงานหมอเสงนะครับ ที่อนุเคราะห์นะครับสถานที่ให้เรานะครับ หลายๆอย่างที่ท่านนำให้ ใช่ไหมครับทีนี้มันก็ ให้เราดูแลรักษาความสะอาดเอง พอได้ครับ
ไม้เซลฟี่อ่ะ บิ๊กมาโยนพี่ขอน้ำขวดหนึ่งขอน้ำแก้วหนึ่ง
หยิบเลยครับหยิบเลย ไม่ซื้ออีก100 โลแล้วก็หมู180 190 โล แล้วพอแล้วเพราะว่าเผื่อคนเลิกอ่ะกลับมากินอีกอย่างเงี้ย อาหารชาข้าวกินได้
FC อาจารย์นะ FC อาจารย์
แค่นั้นตามนั้น ตอนนี้อะไรอ่ะ ทำแบบไม่พอ ให้ใครแยกไปตลาดไทย ให้ใครแยกไปตลาดไทยเดี๋ยวทุกคนอย่าเพิ่งกำลังเตรียมมาอยู่ เรา เราก็รู้อยู่จะทำงานอยู่หาคนไปตลาดไทย หาคนไปตลาดไทยให้อาจารย์หน่อย หาคนไปตลาดไทย
ได้เลยครับ
น้องพลอยไม่อยู่ น้องพลอยติดเครื่องเข้าไปต่างจังหวัดไปติดไป
นครปฐม
ไปในแอดมินหน่อยใครมีรถไปซื้อถ้วย ข้าวต้มเอาตัวอย่างไปแล้วไปซื้อมาซัก
เดี๋ยวก่อนนะครับอย่าเพิ่งถ่ายรูปนะกำลังเคลียร์งานอยู่นะครับ กำลัง หลายอย่างอยู่นะฮะ
ถ้าจะให้พอมันต้องเท่าไหร่ต้องเอามา 5,000 ใบหรือเปล่า ไม่มันต้องมีอยู่แล้ว น้องพลอยเอาถ้วยมาให้เราไม่ได้บอกเขาไว้ตอนนั้นไม่ได้จำมาได้ จริงๆมา 4,000 คนนะมันไม่ควรมีแค่ 4,000 ถ้วยมันควรต้องมีเป็นหมื่นใบใช่เพราะคนมันกิน2
วาย
รอบ
นี่ครับ
มันกินหลายรอบ
สาม นี่ยอมรับนะครับสามคนนี่คนละจังหวัดอะไรนะชลบุรี พัทลุงอุบลราชธานีโอ้โหสุดยอด นี่นะฮะ สุดยอดสุดยอดเห็นไหมเลยกลายมาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนี่เห็นไหมฮะด้วยการปฏิบัติธรรมด้วยกันนะสุดยอดสุดยอด นะ ครับโมทนาสาธุนะครับ ครับโมทนาสาธุขอให้ปีใหม่สุขภาพแข็งแรงนะครับทุกท่านขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
ไม่เป็นไรหาคน
รอไปแล้ว
ไปก็ได้แล้วเดี๋ยวมาสรุปกับอาจารย์อีกทีนึงเข้าไปตลาด
นี่ครับนี่ร้านตลาดไทย เนี่ย เดี๋ยวโทร
เอาเบอร์ถ้วยมาหน่อย ไปไหนละตามไปไหนละ ถ่ายรูปกล่องมาให้อาจารย์หน่อย ไม่ได้มันเยอะ เอารูปภาพ
ร้านเขาเปิด24 ชั่วโมง
นี่เป็นความเมตตาของอาจารย์เบียร์นะฮะ อาจารย์เบียร์เป็นห่วงเรื่องอาหารที่นำมาไม่พอนะ อาจารย์หาวิธีที่
มันมอไซค์มีไม่ได้นะ
เหลือเป็นหมื่นใบเลย
นอกจากว่าเอามอไซค์อ่ะไม่ใช่มอไซค์อ่ะไปซื้อแล้วให้เขามาส่งเพราะเราซื้อเยอะนอกจาก
หาอาหารมาใหม่
คุยกับเขาก่อนคุยกับเขาก่อน
ทำ
ถ้าคุยกับเขาว่าไม่ใช่ปัญหาแค่ให้เขามาส่งไม่ต้องไป
ใช่ครับ
ไม่ได้
ระวังหม้อนะครับระวังหม้อนะครับหม้อนะครับ หม้อนะครับ
หม้อ
ระวังร้อนนะออกห่างๆระวังนะครับ
เดี๋ยวขอพื้นที่หน่อยจ้าขอพื้นที่หน่อยจ้า
1,800ไอ้ตามบอกมีแค่ 1,800 ฮะ เหลือแค่ 1,500 มีแค่ 1,500 ไม่พอ ฮะ เอาอีก ให้น้องอ้อไปซื้อของแล้ว ใช่แต่ถ้วยต้องมีอีกเอา
สาธุครับ
ไม่เดี๋ยวถ้วยไปซื้อตลาดไทยมันถูกกว่าแมคโคร
สวนอาจารย์เบียร์
เดี๋ยวท่านที่ ยังหิวอยู่นะครับ ข้าวต้มตอนนี้ เตรียมมา 3,000 กว่าชุดหมดแล้ว แต่อย่าเพิ่งร้องอ้าวอดรอสักครึ่งชั่วโมง กำลังดำเนินการต่ออยู่นะครับรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง สู้ตายสู้ตายครับวันนี้สู้ตาย <laughs> คือเราต้องเข้าใจนิดนึงนะครับที่บอกอย่างนี้เพราะว่าคนมันเยอะเราต้องเข้าใจนะครับคน 3-4 พันอย่างเงี้ยมันเราเตรียมมา ก็เยอะ
แมคโครมันแพงนะแมคโครแพงมาก ถ้าแมคโครเป็นพันนี้ถูกแน่นอน
ขอบคุณสำหรับการเคาะจอเคาะใจจ้า กินน้ำหมดไปแก้วแล้วจะงานเข้าไหมเนี่ย
พี่ไปดูให้หน่อยได้ไหม แล้วเอาเบอร์โทรผมไว้ 094 073 4 073 073 ร้านไหนที่เปิดบรรจุกันถามเขาก็ได้ว่าตรงไหนมีเปิดบ้าง แล้วไปถามเขาเลยว่ากล้วยราคาเท่าไหร่ ช้อนราคาเท่าไหร่แล้วแจ้งผมมาแล้วแจ้งอาจารย์ ถ้าสั่งไม่เยอะเก็บไว้ห่อใส่แค่นั้น
สวัสดีคนดู 1,300 ท่านนะครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับคุณเจมส์อยู่ไหมล่ะครับ อ๋อผมสั่งไปเพราะว่า เฮ้ยไม่ได้ดิ VIP อ่ะ โทร VIP เนี่ยมีแอดมินอ่ะบอกให้เข้าใครก็เข้าไปนั่งได้อ่ะเต็มไปหมดเลย
ไม่เคยมีใครบอกก็มันมีที่กั้นอยู่จะเข้าไปนั่งได้ยังไง
คุณเจมส์บอก ช่วยขึ้นไปดูให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้
คุณเจมส์
อ้าวแล้วมีคนเคลียร์คนหรือยัง ของคุณแม่เอาของอาจารย์เอา
ได้ครับเดี๋ยวผมบอกให้เดี๋ยวให้
แล้วแอดมินข้างบนไม่ไปดู โอเค
ได้
ได้
ฮัลโหลสวัสดีครับพี่
<laughs>
อ๋อพี่เอไอคนสวนอาจารย์น่ะเหรอ เอาพี่ไม่บอกว่าเป็นพี่เอนะพี่เออาจารย์คนสวน เอาเข้ามาใหม่เข้ามาใหม่เข้ามาใหม่ ใหม่พี่ บอกว่าพี่เอคนตัดน้ำตกแค่นั้นเลย บอกอาจารย์ให้เข้าบอกเงี้ยบอกว่าอาจารย์ให้เข้า
อันละ100 100เหรอ
เพราะว่า รถยนต์มันไม่เข้า
รู้ได้ไงว่าร้อน รู้ได้ไงว่าร้อน
ใช่ครับ อาจารย์พยายามจะให้ทุกคนได้ กินอิ่ม
นี่น่าจะ50หรือเปล่า 25
สวัสดีครับ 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 อ๋อผมต้องการคนไม่ให้คนเข้าใกล้อาจารย์มากการพื้นที่อาจารย์ พอดีเป็นห่วงที่นั่งข้างบนด้วย
ไป50ไป100 100 โล ข้าวสาร เนี่ยไปแล้ว ใช่ไปแล้ว
ซื้อหมูด้วย
120 โล
เอามาให้เต็มเต็มที่เลย
ที่ไหนอะ
ถ้า อันนี้ขออนุญาตรับสูตรเท่าไหร่ครับเราย้าย
186จัง
คือย้ายพักอะแล้วเดี๋ยวให้ผู้ชายไปลงหมูเสร็จให้ผู้ชาย
อาหารไม่พอจ้ะ
ทำไมอ่ะ โอ้โหไฟหอศิลป์ยังตัดอยู่เนี่ยกำลังไฟแล้วมหาศาลขนาดนี้ แล้วในห้องนั้นมีไหม
แล้วห้องกาแฟตรงนี้ก็ ได้เลย
ได้
ไปตรงไหนก็ได้เลยครับตรงไหนมีพักได้เลย
เคลียร์ต้นไม้ได้ทุกจุดเลย
แล้วเดี๋ยวถ้าไม่ได้บอกผมจัดการให้
ครับครับ ร้านแก๊สจะมีส่ง
ไม่ใช่มันหมดหรือยัง
แต่ร้านแก๊สที่ตลาดไทยน่าจะมีไหม
มีแต่ว่ามันหมดหรือยัง
ยัง หาร้านแก๊สตลาดไป24 ชั่วโมงอ่ะ มีไหม
ใช่ฮะคนมาเยอะมาก
standby ไว้ก่อน
คนมาเยอะคนมาเยอะ ลงทะเบียน 4,000 แต่มามากกว่า 4,000
จัดการเลยให้เราจัดการเลยแวะตรงไหนก็ได้แล้วแต่เอาของมาให้ได้แค่นั้น
อ๋อคือที่นี่มันดึกนะฮะ ก็เป็นห่วงว่าญาติธรรมจะหิว สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ใส่น้ำร้อนยัง
ระวังน้ำร้อนนะจ้าระวังน้ำร้อนด้วย
เขาไม่ได้อ๋อ แล้วถ้าไม่เอาไปใครจะดูตรงนี้อ่ะ อ๋อโอเค อ๋อแล้วใครเป็นคนจดอ่ะ จดจำนวนแก้วอ่ะ อ๋อนับไป ตอนนี้ข้าวต้มก็หมดแล้วใช่ไหม
น้ำร้อนน้ำร้อนน้ำร้อนครับน้ำร้อน น้ำร้อนครับน้ำร้อน น้ำร้อนน้ำร้อน น้ำร้อนครับอย่าเข้าใกล้นะน้ำร้อน
ตื้อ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 
จะได้ไม่ต้องเดินใกล้ครับน้ำร้อนครับ
ตื้อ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  ตื้อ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  ตื้อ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  ฮะ ฮะ เอ้า B2
ไปพี่อาจารย์
ตอนที่ผมพูดเอ้า B2 อาจารย์ผมเห็นหน้าอาจารย์ยิ้มแอบยิ้ม อาจารย์คงจะว่านะกูหน้าโหลอย่างนี้เลยเหรอ
ไว้ที่นั่ง
หนังสือไว้ที่นั่งครับ ผมก็เริ่มจะหิวแล้วอะ โอ้ย
คนที่นั่งอยู่แล้วว่างมาก็นั่งได้เลยนะจ๊ะ ได้เลย ฝากดูนะคะเป็นระยะระยะว่า
นั่งอยู่คนละฝั่งเลยพอ รับเงินไปเยอะเลยวันนี้
เรียบร้อย
ไม่รู้แม่อาจารย์ชอบสีอะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน สีน้ำตาลเขาจะชอบหรือเปล่าชอบสี
500 ใบเดี๋ยว
เยี่ยมเลย
ให้เขาส่งเลขบัญชีมาเรา
ใช่ใช่โอนตามหลังได้ไหม พรุ่งนี้อาจารย์โอนให้
เดี๋ยวพี่เบียร์ส่งเลขบัญชี
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นหมอน
แล้วมีปอกอย่างเดียวเหรอ
ใช่ค่ะหมอน
ใช่
ตัวหมอนหมดเหลือแต่
ตอนไหนก็ได้
เดี๋ยวเขาคุยกัน ไม่ได้ฟัง เดี๋ยวเซนเซอร์ออก
นี่อะไรเนี่ยพี่
แรกๆผมก็ตกใจเหมือนกันนะ
เอามาทีเดียวเลย เดี๋ยวจะได้ไปทำอย่างอื่นแล้ว
ขนมาทีเดียว
ค่ะ การขายเกิดขึ้นแล้ว
จะขาย
การขายเกิดขึ้นแล้ว
คุณมากเลยจ้าขอบคุณมากมากนะ
มี
ไว้ในห้อง
เคลียร์แล้วนะจ๊ะ
โอเคผมมากเลยครับ ไม่เจมต้องพูด นานแล้วใช่ไหม มีอะไรที่แบบว่า
เดี๋ยวอันนี้เขาตรวจให้สำนักพุทธตรวจแล้วแต่เขาก็ตรวจอยู่ว่า
อ๋อโอเคถ้าสำนักตรวจก็เอาตามนั้น
โอเคครับผม
คุณเจมส์ตัดสินใจเลย
จะขายใช่ไหม
เดี๋ยวผมถอดรองเท้าก่อน เอารองเท้าไปจอดขอโทษครับขอโทษครับ การขายกำลังจะเกิดขึ้นจ้ะ ขอโทษครับขอโทษครับ อ๋อขอโทษ
น้องนะภาษาหญิงหมดหรือยังจ๊ะโอ้ยเหลือเดียว
ใส่รองเท้าไหมคะ
ครับ
<laughs>
ชั้นสองมีคนอยู่ไหมชั้นสอง
โอ้
ฮัลโหล อีกรอบหนึ่ง รอบสุดท้าย ทัณฑสถานหญิงชลบุรีเมื่อกี้เรือนจำกลางไทยตอนนี้ทัณฑสถานหญิงชลบุรี หมดนะสุดท้ายแล้ว ผบ.เรือนจำเข้ามาเองวันนี้
โทษครับ
นี่ผบ.เรือนจำทัณฑสถานหญิงชลบุรี ที่ก็เชิญอาจารย์มาบรรยาย จนนำมาซึ่งการขายของในวันนี้ อย่างที่อาจารย์บอกว่า มันเป็นค่าใช้จ่ายของคนที่ติดเขาเรียกอะไรนักโทษ ผู้ต้องขัง มันเป็นรายได้ที่เขาปันผลให้กับของฝีมือเหล่านี้เขาจะปันผลให้เงินจำนวนนี้เขาก็จะเอาไว้ใช้จ่ายในนั้นได้หรือเมื่อออกไปแล้วก็เอาไปเป็นต้นไปเป็นทุนในการใช้ชีวิตบางคนก็มี 50,000 เพื่อที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่มันเป็นการให้โอกาส กับผู้ต้องขังถูกไหมผู้ต้องขัง มันเป็นให้โอกาสกับผู้ต้องขัง อันนี้เป็นเหลือสุดท้ายเพราะอาจารย์บรรยายจะบอกว่ามาแล้วเดี๋ยวมาขายอาจารย์ให้พื้นที่ในการขายเพราะฉะนั้นใครสามารถซื้อได้ ซื้อไม่ได้ไม่ต้องนะไม่ต้องสารแหน่นะ เอาให้ไหวนะ รองเท้าเพ้นสี สติ๊กใช่ไหมสติ๊กอะเขาเรียกสติ๊ก มันเป็นงานมือทั้งหมด เพ้นมือทั้งหมดในนี้มันจะเป็นงานฝีมือทั้งหมดไม่มีงานเครื่องอะไรนะ
กลัวช่องปิว
อันนี้รองเท้า500 บาท สติ๊ก มีใครเอาไหม
เราต้องบอกเบอร์ด้วย
เอาเบอร์41สติ๊กเบอร์41ซื้อไปฝากก็ได้เราไม่ใส่เองก็ฝากได้ ไหนขอดูเบอร์ใครจะเอาทุกอันนี้มาเลยลุกมาเลย
อาจารย์เบอร์ออกไปไกลๆหน่อยเนาะ ใกล้ไปก็เดี๋ยวจะโดนเป็นเชิงพาณิชย์
ไป สาธุอนุโมทนานะคู่ละ500มันเป็นงานเพ้นสีนะ
นี่เบอร์อะไร ดูเบอร์ให้อาจารย์ด้วย ไม่เป็นไรแกะได้เลย40ครับ
เดี๋ยวไปกัน
อันต่อมาลายคิตตี้500รองเท้าคู่ละ500หมดเลยคิตตี้เบอร์40นะโอเคสาธุอนุโมทนา
โทษครับโทษครับ
จ่ายเงินแล้วรออาจารย์เดี๋ยวจะให้ถ่ายรูป ต่อคิวรอเลยนะต่อคิวรอเลย เบอร์40ลายหมา มา ลุกมาเลยเสื้อสีน้ำตาลโบกมือมา สาธุอนุโมทนา เดี๋ยวรอเอาไว้เขานะนู่นนะไอ้เสื้อสีเอาไว้นี่มาด้วยเด้อ ก็เบอร์ หมีภู เบอร์40สีฟ้า ไหนมา อนุโมทนา